คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับช่องต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะหวยลาวเมื่อวานเข้าตรงๆเลยนะคะหนึ่งเก้าค่ะแต่เลขสามตัวนะคะหวยลาวชุดสามตัวสี่ตัวต้อมให้ที่เก้าหนึ่งแปดค่ะเพื่อนๆเสียดายมากเลยนะคะต้องก็ไม่ได้กลับค่ะเพื่อนๆหวยลาวออกแปดหนึ่งเก้านะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของตั้มด้วยค่ะตั้มลงคลิป หวยลาวฮานอยรัฐบาลไทยเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครเลยนะคะชุดเด่นของหวยลาววันนี้ค่ะคือเลขสี่นะคะเพื่อนๆมีสี่ห้า สี่หกอีกตัวหนึ่งก็คือสี่เก้านะคะเราไปดูกันต่อที่ชุดรองเลยค่ะเพื่อนๆชุดรอง แนวทางหวยลาววันที่สิบเก้าพฤศจิกายนชุดรองก็คือเลข หนึ่งนะคะ มีหนึ่ง สี่ค่ะ หนึ่งหกนะคะตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งแปดค่ะ เราไปดูกันต่อที่ชุดกันนะคะเผื่อชุดเด่นกับชุดรองหลุดค่ะเรายังมีชุดกันไว้สำรองนะคะเพื่อนๆชุดกัน คือเลขเก้าค่ะมี เก้าหนึ่งนะคะ เก้าห้าค่ะอีกตัวหนึ่งก็คือเก้าเจ็ดนะคะ มาดูตัวที่ตั้มชอบกันค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีแนวทางในการเลือกซื้อหวยลาววันนี้นะคะถ้าชอบตัวเดียวกับที่ตั้มชอบก็สามารถนำไปเลือกซื้อได้นะคะเลขที่ตั้มชอบก็มีนะคะมีศูนย์สี่ค่ะ เจ็ดสี่นะคะตัวสุดท้ายก็จะเป็นเลขแปดหกค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนชอบวิ่งชอบรูด วิ่งสี่ค่ะ รูดหนึ่งเน้นๆเลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะหลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญด้วยนะคะเพื่อเป็นการต่อบุญค่ะเพื่อนๆจะได้ถูกหวยทุกๆงวดนะคะที่สำคัญนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนมีข้อเสนอแนะ มีข้อคิดเห็น สามารถพูดคุยกันในช่องทางคอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ ทุกๆคน ถูกหวยกันทุกๆคนนะคะ